ทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวควรใช้ยาเชื้อราตัวไหนล้างต้นกิ่งใบดีครับ ตัวไหนก็ได้ครับ คือจริงๆคำนี้นะมันมีมาตั้งแต่สมัยผมทำงาน แรกๆแล้วคือย้อนความกลับไปประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วแหละที่ได้ยินคำว่าล้างต้นเนาะ ตอนนั้นผมก็มีความคิดว่า เราก็ต้องล้างเหมือนกันต้องล้างต้นเพราะตอนนั้นทำฟาร์มอยู่ทำสวนอยู่พอปลูกอะไรเสร็จปั๊บผมก็จะมีการเอายาเชื้อราแล้วก็ยาแมลงเนี่ยไปฉีดล้างในโรงเรือนเหมือนกันตอนหลังผมก็มานั่งคิดใหม่มันต้องดูบริบทด้วยว่าเราจะฉีดล้างเพื่ออะไรคือเราจะบอกว่าพื้นที่ของเราต้นของเราสวนของเรามีการสะสมเชื้อโรคเยอะโอเคถ้ามองแบบนี้คุณก็น่าจะต้องล้างสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้ามองว่าโอ้ที่ผ่านมาเราก็มีการฉีดยาเชื้อรา มีการฉีดยาแมลงมาอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วก็ฉีดตามรอบตามอะไรมันปกติไปนี่แหละที่ผมทำตอนนู้นเนาะมันเป็นปลูกพืชในโรงเรือนผมก็ไปล้างเหมือนกันนะสมัยก่อนนู้นเนาะแต่ถ้าผมกลับไปทำฟาร์มแบบนั้นอีกถามผมว่าผมจะล้างไหมผมคงไม่ล้างอะครับยกเว้นแมลงมันเป็นฟาร์มที่ปลูกพืชอยู่ในโรงเรือนแมลงหลายๆชนิดมันฉีดแล้วตายบ้างไม่ตายบ้างอะไรเงี้ยแต่มันเป็นโรงเรือนไงมันเป็นโรงปิดไงมันไม่เหมือนกับการปลูกในพื้นที่โล่งพื้นที่โล่งวันนี้เรากำจัดแมลงทั้งหมดเดี๋ยวมันก็มาใหม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่โล่ง